หนูอ่ะเห็นพี่แบงค์อ่ะเล่นมาทุก EP แล้วเชื่อได้ว่าพี่แบงค์อ่ะเล่นเล่นเกมได้เล่นแลนได้ทุก EP เลยแต่ว่ามี EP ไหนชอบเป็นพิเศษไหม
อืม EP 9
EP 9อุ้ยเหมือนกันเลย
EP 9ชอบสุด
โคตรมันเนาะ
EP 9เป็นการรวมตัวระหว่างมันเป็นจุดกลางระหว่าง EP คลาสสิกกับ EP ใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แลนมันต้องแบ่งออกก่อนว่าเป็น EP คลาสสิก1 2 3 4อ่ะให้4เลยแยกออกมา5 6 7 8 9แล้วก็โดดไปอีก part หนึ่งก็ part 12แบ่งออกไป3พวกแล้วกัน EP 9 คืออยู่ตรงกลาง
อ่าฮะ ใช่
ระหว่างทำไมต้องเป็น EP 9 1เลยเล่นง่ายเล่นสนุกมีสถานะเยอะมีอาชีพเยอะมีอะไรให้เราทำเยอะมากแล้วเป็น
อืม
EP ที่เราไม่ต้องเติมเยอะก็เล่นได้
รู้สึกว่ามันกำลังพอดีเนาะทุกครั้งที่
ก็เล่นได้ มันกำลังพอดี
ทุกครั้งที่เวลาเล่น EP 9จะเข้ามือกันมากเลยเวลาไป stream ด้วยกันสังเกตไหม
มันแบบ ใช่มันรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะสนุกเล่น
แม่งมันเออ
EP 9มัน
เฮ้ยแต่ EP อื่นก็เล่นได้นะเล่นได้
EP ก็เล่นได้เล่นได้เล่นได้
จ้างได้ค่ะ
ใช่เล่นได้เล่นได้จ้างได้จ้างได้คือ เอาไงดีอ่ะเพราะอาจจะเป็นหนึ่งด้วยเพราะเพื่อนเราอยู่ EP 9เยอะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะพวกคุณแอ๊ะพวกไอโป้อะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็อยู่ EP 9กันหมดเลย EP คลาสสิกแบบ
หรือพอเล่นเคยเล่นแลนจริงมาก่อนเกี่ยวปะ
คือมัน เคย
อืมอืม
คือ เหมือนในกลุ่มพวกพี่อ่ะจะไม่ทัน EP 9ส่วนมากจะทัน EP
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดนะเท่าที่เล่นล่าสุดเลยน่าจะเป็นแพทปืนมาแล้วก็เลิกเลยเพราะว่าต่างคนต่างใช่มันเจ็ดช่วงแรกอ่ะเจ็ดช่วงแรกเลยแบบแล้วก็เลิกเลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานใช่ป่ะ
EP 7 อืมอืม อ๋อ ครับ
ก็ไม่มีเวลาก็มาเล่นกันอีกทีก็ นั่นแหละหนูต้องเห็นช่วงแบบคุณแอะเจอพวกเล่น EP 9แรกๆอ่ะ
ทำไม
พวกเด๋อเด๋อด่าๆกันอ่ะต่างคนก็แบบเล่นกันอยู่
<laughs>
4-5 คนคุณสุชาติอะไรเงี้ยแบบเล่นกันแบบ มือใหม่อ่ะ มันก็แบบเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแบบเจอกันก็ดีนะจริงๆนะเกมแลนทำให้เราเจอเพื่อนแบบเพื่อนที่แบบอยู่กันมาแบบหนูเชื่อไหมพี่คบกับพวกคุณเนี้ยมา3
อืม อ่ะ
ปีแล้วมั้ง
อุ้ยไม่น่าเชื่อนะเขายังไม่เลิกคบพี่เลยอ่ะล้อเล่นล้อเล่น
เขายังไม่เลิกคบกู ทั้งที่เราแบบว่าแบบมีงานก็ทิ้งเขาอ่ะแบบเอ้ยไปก่อนนะมีงานอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยู่กัน
เออ เฮ้ยแต่เขาก็ยังอยู่กับเรา
เขาก็ยังอยู่กับเราไง
เออดี
เขาก็ยังอยู่กับเรามันจริงนะมันได้เจอเพื่อนนะครับเพราะว่าไม่คนไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้ว
มาถึงคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่ง คิดยังไงกับโปรแกรม
สำคัญเลยเหรอ
CE
คิดยังไงกับโปรแกรมโกงใช่ไหม
ใช่ข้อดีและข้อเสีย
โปรแกรมโกง ข้อดี คือ ทำให้เราเล่นง่ายแต่ข้อเสียคือเราห้ามใครเล่นไม่ได้ เอางี้ดีกว่า
อืม
ข้อคิดง่ายๆคือถ้าเราคิดจะเล่น Game Online ไม่ว่าจะเป็น Game Online มือถืออะไรก็แล้วแต่ที่ออนไลน์กับคนได้เราต้องเจอคนโกงแน่นอน
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้น เกมแลนก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มองว่ามันเป็นเกมเก่าเนาะเมื่อน่าจะ 20 ปีแล้วมั้ง
อือฮึ ครับ
น่า
แก่เหมือนกันนะเนี่ยแอบแก่
มันหนีไม่ได้มันแก่เหมือนกันไม่กูเนี่ยแก่มากรู้สึกว่าแก่มากมันหนีไม่ได้ที่จะ
20 ปีแล้ว เออ อ่าฮะ
ไม่ใช้นะครับเพราะว่าผลประโยชน์ A B C ต่างๆนะครับมันหนีไม่ได้แล้วก็เราก็ห้ามใครไม่ได้ด้วย
อืมแล้ว
เพราะฉะนั้น
พี่แบงค์เคยใช้ไหม
เอาจริงๆนะมี2 ทางมีเคยใช้ไหมเหรอเอาสารภาพเลยนะเท่าที่จับมาแบบจริงจังเลยมีใช้เดียวคือเซิร์ฟลุงมงคล
อ่า อืม
ที่ใช้แล้วทำคลิปให้ดูอ่ะ
ใครอ่ะอ๋อที่เขาแจกใช่ไหม อ่าที่เขาแจกใช้ฟรีอืม
คลิปนั้นก็ทำคลิปสอนแล้วก็แนะนำ
ของพี่โม อ่า
ชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนี้เราแค่อยากตีแผ่เรื่องเบื้องลึกว่าจริงๆแล้วแลนมันก็มีอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลก
อืม
คนสีเทานะ แล้วมันก็มีกลุ่มที่ผู้เล่นแบบไม่ใช้ก็มีนะบอกไว้ก่อนเพราะ พี่ก็ไม่ได้ใช้
อืม
ไปดูทุกคลิปทุกรายได้ก็ไม่ได้ใช้แล้วถามว่ามัน เราก็ไม่อยากว่าใครเนาะเราก็ไม่อยากว่าใครนะครับก็ใครทำก็รับสภาพตัวเองให้ได้ด้วย
ครับ
รับสภาพตัวเองให้ได้นะครับขอย้ำนิดนึง Streamer ระวังนิดนึงนะครับตัวอย่าง
ช่วงนี้ใช่ไหมดราม่าเยอะ
Streamer เป็นตัวอย่าง
<laughs>
ที่ดีนะครับของคือเขาอาจจะมีกลุ่มแฟนของเขาที่อยู่ด้วยกัน
อืม อืมอืม
ใช่ป่ะแบบว่าเนี่ยคือมันต้องใช้อ่ะมันก็ใช้อ่ะแอดแบงค์ทำไมผมใช้ไม่ได้อ่ะ QA ใช้ผมทำไมผมไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามแต่ใครจะใช้ระวังตัวด้วยห้ามงอแงหลังๆมายิ่งได้ข่าวว่างอแงเยอะมาก
ช่วงนี้กล้องวงจรปิดเยอะ
คือแบบแอดแบงค์ไอ้เหี้ยทำไมกิวนั้นใช้ได้อ่ะทำไมกิวผมใช้แล้วโดนอ่ะ
อืม
ก็ ไม่นานหรอกคิวมึงอ่ะอาจจะไม่นาน
อืม
คือแต่ก่อนอ่ะพี่ action เยอะเรื่อง CE เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม
มันรับไม่ได้อ่ะเอ้ากูเล่นปกติอ่ะทำไมกูต้องเจอผู้เล่นใช้ด้วยอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ปะวะ
อืม
แล้วยิ่งแบบว่าวันนั้นถ้าจำไม่ผิดเซิร์ฟแลนด์คาเฟ่ป่ะ EP 3พี่ไม่ได้ใช้แต่คนในกิวใช้แล้วกูแบบไลฟ์เราไลฟ์อยู่ไง
อืม อ๋อ อืม
เอ็ดแบงค์น่ะคนในกิวมึงใช้อ่ะเอ้ากูก็ไม่รู้ป่ะวะไอ้กูก็ไม่ได้ไปจับผิดใครเราไม่ได้มีหน้าที่จับผิดใครแล้วแบบเอาคลิปช่วงนั้นไปตัดแล้วจะดราม่าใส่พี่ไง
ใช่ใช่เข้าใจ อ่า อืม
แล้วจะดราม่าใส่พี่เข้าใจว่าตัดช่วงนั้นพอดีแล้วไอ้คนเสือกใช้อ่ะมันก็ใช้เตะตอนที่เราไลฟ์พอดีกำลังพูดถึงเรื่อง
อ่าฮะ
CE พอดีแล้วแบบเอ้ามันเตะเสาอยู่แล้วกูไปไลฟ์พอดี
อ่า แล้ว กูสามารถไปห้ามใครได้ไปมั้ยเนี่ยเออ
กูห้ามใครได้ให้เขาทำผิดวะใครใช้ก็โดนแบนไปสิจะมาดราม่าใส่ผมอ่ะผมบอกเลยนะพวกไลฟ์ตัวตนอ่ะศูนย์แอดแบงค์อ่ะ10
เออ เออ อืม
บินไอ้น้อง
เออ <laughs> ส่วนตัว
กูฝากด้วยไลฟ์
ได้
ฝากด้วย
ส่วนตัวหนูเคยใช้เคยลองใช้เพราะว่าอยากรู้แล้วรู้สึกว่า มันลดทอนความสามารถในการเล่นของเรา เราพึ่งมันมากเกินไป
แต่ มันก็ทำให้เราเล่นง่ายจริงแต่
อ่าอ่า
เราจะเล่นปกติไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่มันหนูรู้สึกว่าหนูเล่นลดทอนความสามารถในคือหนูว่าไม่ได้เล่นเก่งหรอกแต่ว่ามันยิ่งลดทอนไปไงพอเรามีมันแล้วพอวันนึงพอเราไม่มีปุ๊บ ไอ้เหี้ยกูเล่นเหมือนคนเล่นโง่ๆคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแบบก็เลยไม่ใช้ดีกว่า สบายใจกว่า
มันจะจากที่ลองใช้ของเซิร์ฟลุงมงคลนะ
อือฮึ
มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นถึง 50% ถึง 60% เล่นง่ายมาก
50%เลยเหรอ แสดงว่ามันช่วยเยอะดิ
จากปกติ มันช่วยเยอะ
อืม
ตั้งตีเร็ว
อืม
ไปไม่ได้เดี๋ยวมิด ต้องตั้งตีพอดี
อืม
ตีเร็วไป มันจะมีตีมิด
อือฮึ
จุ่ม skill จุ่มหัวคือคลิกลงพื้นอ่ะมันเรียกว่าอะไรไอ้คลิกลงพื้นอ่ะเห็นอยู่คลิกลงพื้นก็มี
อ่าตัวช่วยใช้ skill
มันที่จริงไอ้ตัวช่วยใช้ skill อ่ะมันเป็นระบบของ EP 9เขาน่าจะไป
ใช่ใช่
hack source มาแล้วก็มาลงระบบ EP 3ตัวช่วย
อืม
skill เผื่อใครไม่รู้มันเป็นแค่คุณแค่กด skill อ่ะแล้วกดคลิกขวามันก็จะ skill ตัวที่ใกล้ที่สุด
คลิกไม่ต้องคลิกโดนหัวใครก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องคลิกโดนหัวใครเลยคุณคลิกลงที่ใกล้ที่สุดและยิ่งคุณเปิดของด้วยมันก็ยิ่งคูณ2เข้าใจความหมายไหม
อ่าอ่า อือฮึ
มันยิ่งไกลอ่ะ
แต่ EP 9มี
มัน
EP 9มีให้ใช้ในเซิร์ฟเวอร์เลยนะเพราะว่ามีให้เลือกว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้อย่างเงี้ย
ใช่ EP 9ที่เคยเล่นมาถ้าเป็นของพวก
อืม
GS อย่างเงี้ยมันน่าจะมีให้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ให้เล่นเลยง่ายเพราะมันจะเล่นง่ายเพราะ EP 9มันคลิกหัวโดนยากไง
อือฮึ
คือมันจะเล่นง่ายแล้วก็
อืม
อย่างที่หนูดิ้งบอกอ่ะเวลาเปิดใช้พวกรู้สึกว่ามันเล่นง่ายเกินอ่ะ
มันลดทอนความสามารถเราอะ พูดตรงๆเลยอืม
มันเล่นง่ายเกินอ่ะมันเล่นง่ายเกินไปแอดแบงค์มึงถึงไม่เก่งไงไม่กูภูมิใจละ ภูมิใจละ
ภูมิใจเหมือนกัน
กูไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บอกกูไม่เก่งมึงเห็นเซิร์ฟแลนด์อินเตอร์ที่พี่เล่นไหมที่หนึ่งนะเว้ย
เออเฮ้ย เอาเรื่อง
มี ไม่รู้จำไม่ได้รอบไหนอ่ะก็มีพวกพี่พวกเจ๊อะไรนะพี่ทอมพวกเจ๊เซรีนช่วยอ่ะเจ๊พีช่วยอ่ะที่หนึ่งอ่ะ
ลืมถามเลย
แค่นั้นระดับพี่อ่ะ
ชอบเล่นอาชีพอะไรที่สุดคลาสสิกแล้วก็ reboot
บอกเลยถ้าเป็น EP คลาสสิกต้องดาบ
ดาบใช่ไหมโอเค
แต่ที่เห็นเล่นหมัดเพราะว่า มันจำเป็นต้องเล่นหมัดเพราะว่ามันจำเป็นต่อทีมเราต้องเข้าใจว่าเราเป็น
อ๋อ
Streamer เข้าใจป่ะเราต้องแบ่งก่อนว่าถ้าชอบจริงๆอ่ะชอบเล่นดาบ
อ่าฮะ อืมอืม อ๋อ
EP คลาสสิกนะแต่ถ้าเป็น
อือฮึ
EP 9เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะชอบเล่นหมัดมากกว่า
ชอบเล่นหมัดมากกว่าใช่ไหม
เอานี้ความอยากเล่น
อ่าฮะ
ก่อน แล้วก็อีกหนึ่งเลยในแบบถ้าเราเป็น Streamer เราต้องเพื่อทีมก่อนถูกต้องไหม
ใช่
ถ้าเป็น EP คลาสสิกอ่ะมึงไม่ต้องเล่นพระก็ต้องเล่นหมัดแล้ววะ เพราะว่าหมัดมีประโยชน์เปิดตัดอะไรก็ได้พระซับเพื่อนได้แต่พอกระโดดไป
อืม ใช่
EP 9อ่ะต้องเล่น Extreme หรือไม่ก็ต้องเล่นอาชีพอะไรก็ได้ที่เพื่อนอยากให้เล่นอ่ะ
ส่วนตัวหนูก็เล่นพายอย่างเดียวเลยเพราะมันไม่ค่อยมีใครเล่นกัน
เพราะว่า มันไม่มีใครเล่นไงมึงต้องเข้าใจว่าคนคือเราต้องที่จริงคนเล่นพระเราต้องกราบไหว้เขาทุกวันนะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้ามึงไม่มีพระมึงเล่นไง
<laughs> ใช่ อือฮึ ใช่
ต่อให้มึง damage 100 ล้านมึงก็เล่นไม่ได้ผมถึงบอกผมถึงแบบไอ้เหี้ยกูยอมใจคนเล่นพระ EP คลาสสิกว่ะหนึ่งเลยเฟนไล่เฟนทีละตัวอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โห
ชุบทีละคนอย่างเงี้ย
บางคนตก buff แดงไม่รีอีกโอ้โหท้อใจอ่ะเล่นแต่
EP หนึ่งเนาะที่มันไม่มี cooldown อ่ะไอไม่มีลด delay อ่ะเออ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแบบ เล่นได้ไง
แล้วเออ
เล่นได้ไง
ช่วงนี้กระแสดราม่าแลนเยอะมากเลยอยากพูดถึงเรื่องไหนไหมดราม่าใช่
ดราม่าแลนเหรอช่วงนี้จริงๆมันเหมือนเป็นดราม่าโจมตีกันเองมากกว่าพี่มองเอางี้นะเรื่องถ้าเรื่องดราม่าถ้ามันไม่เกี่ยวกับเราหรือว่ามันไม่เกี่ยวกับใครอ่ะ
อืม
มันจะเป็นดราม่าโจมตีเซิร์ฟมากกว่า จากที่มอง
ใช่
อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องร้อนตัวนะครับผมมองว่ามันเป็นดราม่าโจมตีเซิร์ฟมากกว่าสมมติมีเซิร์ฟ
อ่า อืม
A ที่คนเยอะที่สุดในประเทศ เกิดขึ้นมา
อืม
มันก็จะมีเซิร์ฟ B เซิร์ฟ C เซิร์ฟ D เข้าไปจู่โจมเพื่อดึงลูกค้าออกมา
ใช่
คุณต้องมองว่าแลนมันเป็นการตลาดอันนี้ผมไม่เกี่ยวข้องกับ G เซิร์ฟไหนเลยนะครับแค่บอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ stream มาแล้วเจอดราม่ามา
อืม
มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่า
อืม
บอกไว้ก่อนนะเบื้องหลังของแลนเนี่ยมันเป็นธุรกิจ
ใช่ใช่ใช่
100% เราอาจจะโดนแฮ็กเซิร์ฟหนูเคยเจอเรื่องนี้ไหมแบบสมมติเซิร์ฟเนี่ยจะเปิดไป
ยังไม่เคย
เดี๋ยวกูแฮ็ก source code เอาบอสไปลาฟาเอลไปปล่อย
ได้เหรอ
EP หนึ่งแม่งเลย
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
โอ้โห
จริงสมมติแบบเซิร์ฟเนี่ยแบบแม่งดังแน่กูโจมตีแฮ็กเซิร์ฟ
โหดเกิน
ปั๊มแร่ขายปั๊ม M ขายปั๊มนู่นปั๊มนี่ขายจนเซิร์ฟพังมาหลายเซิร์ฟแล้วก็มี อันนี้คือเบื้องหลัง
คือมันเข้า มันไม่แล้วเขาไม่มีแบบ security แบบ มันเข้าสามารถเข้าเจาะเข้าไปได้เลยเหรอพี่
มัน ไม่แลไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นทีมงานหลังบ้านทำเองหรือว่าใครทำเข้าใจความหมายไหมเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าจะเปิดเซิร์ฟแรงในปัจจุบันอ่ะมันจะมีคนที่ถือเงินที่เป็นเจ้าเงินทุนใช่ป่ะ
อืม อ่าในทุนในทุน
สองคุณต้องมีทีมงาน
อ่า
คุณต้องมีทีมงาน
อืมฮึ
ไอ้สองอย่างเนี้ย ส่วนมากจะพัง
เพราะ
ถ้าไม่ใช่แบบว่าเพราะว่าเรื่องเงิน
อ๋อโอเค
ทีมงานเสกของครับทีมงานนู่นนี่นั่นครับ
อืมฮึ
เจ้าของเซิร์ฟไม่รู้เหี้ยเรื่องเหี้ยเลย
อืม
ทีมงานจัดการแล้ว ทีมงานมีแบบ feed กิวนี้ครับ feed เขาเรียก feed ก็แบบชอบแบบเลี้ยงอ่ะ
ทีมงานอาจจะรู้จักกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่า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 
กับกิว ทีมงานเสกของครับทีมงานนู่นนี่นะครับเจ้าของเซิร์ฟไม่รู้สมมติเอาเซิร์ฟเอาเจมส์ท็อปแล้วกันนะครับเอาเจมส์ท็อปแล้วกัน
<laughs> โอเค
สมมติ
โอเคโอเคโอเค
เจมส์ท็อป
ช่วงนี้พี่ท็อปดราม่าเยอะเลย
พี่ท็อปดราม่าเยอะเอาดราม่าลงแกงหน่อย
โอเค
สมมติ พี่ท็อปเป็นคนบริหารเซิร์ฟทุกอย่างเลย
อ่ะฮะ
ทีมงาน แบบสมมติทีมงานอะไรก็ไม่รู้อะเอามา
อ่า
เนี่ยจีเซิร์ฟมึงเสกเนี่ย เจมแบบ เอ้า
กูไม่รู้เรื่อง
ไม่เช็คไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องเลยกูไม่รู้เรื่องเลยทีมงานทำเขาด่าใครเจม
เออไม่ ด่า GM อยู่แล้ว
ทีมงานก็ เป็นผีต่อไปไปอยู่กับใครก็ได้ไปเซิร์ฟใหม่มึงนะอีกเพราะฉะนั้นก็
ใช่ อ่า
ระวังด้วย
อันนี้คือเป็นเรื่องสมมุตินะต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะเออ
นะครับฝากระวัง เป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ใช่เจมส์ครับสมมุติ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
สมมติมันมีเรื่องแบบนี้บ่อยมาก
อืม
ถามอย่าถามนะว่ารู้ได้ไงนะครับมีคนมาเล่าให้ฟัง เยอะ
<coughs> แล้วจะถามว่ากระแส Streamer ช่วงหลังเนี้ย โดนแบบว่าชาวเน็ตชาวแลนพูดถึง Streamer แบบไม่มีคุณภาพบ้างอะไรเงี้ยแล้วจะถามพี่แบงค์ว่าถ้าเราอยากมีคุณภาพเนี้ยแนะนำเบื้องต้นได้ไหมว่าต้องทำยังไง
เอาคำว่าคุณภาพก่อน
อ่า
คุณภาพผู้จ้างงานเป็นคนตัดสิน
อือฮึ
ว่าคุณภาพเป็นยังไงแบบบางคนแล้วเราก็ต้องแบ่งออกว่า Streamer มีหลายสาย แบ่งออกไปสมมติเอาเป็นเราเลยกันเดี๋ยวไปดราม่าคนหนึ่งเราเป็นพวกเล่นไม่เก่ง
อืม อ่า
แต่เราเป็นพวกแบบชอบ entertain คนดูชอบจัดกิจกรรม content ชอบขายของขายเซิร์ฟอะไรเงี้ยเราเป็นสายนั้นบางคนอาจจะเล่นเก่ง
อืม
แต่ไม่ชอบพูดพูดไม่เก่งอ่ะคือมันพูดไม่เก่งอ่ะหรือว่าไม่สามารถเปิดไมค์ได้เพราะทางบ้านมีบางอย่างเสียง
อืม
ดังลูกร้องอะไรก็ว่ากันไปแต่เล่นเก่งมาก บางคนก็ชอบดูบางคนอาจจะชอบ
อืม
Streamer ที่แบบว่าล่าบอสสายล่าบอสสายกิจกรรมลุยเลยเก่งแน่นอนพูดเก่ง
อืม
ลุยนะครับแต่ก็ไม่รู้อะไรยังไงนะแบบปิดให้ดี
อ่าฮะ
เพราะเห็นอยู่ล่าสุดนะครับบางคนอาจจะชอบดู Streamer สาวสวย
อ่า
เอานี้เดี๋ยวหลังๆแรงมากตอนนี้
บึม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 ใช่ไหม
บึ้มบึ้มน่ารัก
<laughs>
มาจาก
เออ
คนนู้นคนนี้นะครับ นี่แหละมันมีหลายปัจจัยนะครับเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าเหตุผลที่จีจ้างคนคนเนี้ยเพราะอะไรเอามาแค่เติมหรือเปล่าหรือว่าชอบในตัวของเขาจริงๆมันก็ต้อง
อืม แต่ละคนมีเอกลักษณ์ว่างั้นเถอะ
ใช่มันมีเอกลักษณ์บางคนไอ้เหี้ยมึงทำไงกูพูดไม่เก่งอ่ะ
อืม
มึงจะบอกเขายังไงอ่ะแต่มันเล่นเก่งไง มันก็แล้วแต่ดูพินิจของจีเขา แต่พี่โดนบอกมาจ้างมาใหม่แอด Streamer ไร้ประโยชน์ มันก็ไม่ไร้ประโยชน์นะ
อืม อืม
เอาจริงๆการที่มี Streamer สมมุติ Streamer ที่มีคุณภาพ ช่วยทำการตลาด
อืม
คุณเหมือนเป็นคนช่วยทำการตลาดเลยนะคือการตลาดแบบเราต้องโปรโมทผ่านช่องเราไม่ว่าจะมีกี่ช่องทางลงคลิปสั้นเดี๋ยวนี้บอกไว้ก่อนนะคลิปสั้น เป็นอะไรที่ ยอดคนดูยอดอันเนี้ยเข้าถึงได้ง่ายมาก
ใช่หนูคิดว่าคลิปสั้นอ่ะมันย่อยง่ายเว้ยมันใช่
ตอนเนี้ยคลิปสั้นดีมากไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นทาง Facebook ที่เป็นรีวใช่ป่ะเรียวรีว
เรียวใช่
TikTok Shorts
ใช่
Lemon8 อะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่ามันเป็นคลิปสั้นอ่ะคือคนเข้าถึงง่ายมาก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการที่มี Streamer แล้ว Streamer ทำทั้งคลิปเต็มเอาคลิปเต็มมาทำไฮไลท์โปรโมทเซิร์ฟอันนั้นก็เป็นอีกการตลาดหนึ่งที่คนดูอาจจะไม่เข้าใจ
อืม เฮ้ยหนูได้ย่อยความรู้ใหม่ด้วยเนี่ยขอบคุณมากมากเลยเพราะว่า
ใช่
บางทีหนูทำคลิปไปหนูไม่ได้ทำไฮไลท์ก็มี
อืมใช่เพราะว่าบางทีมันต้องคิดอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
พี่ถึงบอกว่าทำไมพี่ถึงเหนื่อยไงแบบบางทีแบบเล่นแลแล้วกูต้องตัดคลิปตัดไฮไลท์ต้องตัดคลิปตัดไฮไลท์ของเกมอื่นด้วยมันก็เลยแบบไอ้ที่แม่ง
ขอบคุณมาก จะบอกว่าหนูก็เป็นหนูก็ดูตัวอย่างมาจากพี่แบงค์นะหนูก็ชอบทำคลิปเหมือนกันแล้วว่า
เออมัน
จะบอกคนทุกคนนะว่าแบบกว่าจะทำคลิปคลิปหนึ่งออกมามันยากนะเว้ย เรายิ่งแบบเป็นคลิป
อืมมันยากและใช่มันยาก
talk พูดคุยอะไรเงี้ยคลิปทำ quest หรืออะไรเงี้ย เอฟเฟกต์ที่ใส่แต่ละอย่างมันต้องแบบใช้เวลานานมากอ่ะ
อืม
อืม
ใช่คือคลิปหนึ่งถ้าเอาจริงๆนะแบบถ้าตั้งใจทำนะเป็นวันก็ไม่น่าเสร็จอ่ะ
จริง ใช่ ใช่
ถ้าจะตั้งใจทำอ่ะ เออถ้าจะตั้งใจแต่แบบถ้าแบบว่าจะเอาแบบว่าเอาแบบว่าพอดูได้ก็แป๊บแป๊บก็เสร็จแป๊บแป๊บก็เสร็จมันมานั่งทำเป็นวันมันไม่ไหวหรอกงานมันเห่มือนเป็นงานแถมอ่ะแต่เราก็ตั้งใจทำให้ไงคือ
ใช่ ใช ใช่ใช่
GM อ่ะผมบอกไว้ก่อนนะตั้งแต่พี่ทำมา GM ไม่เคยบังคับให้ทำคลิปแม้แต่เซิร์ฟเดียวนะ
อืม
ไม่เคยเลยตั้งแต่ทำมาไม่เคยแต่เราทำให้หนึ่งเลยเราอยากทำ
ใช่
สองเลยเราอยากทำให้เกม LAN อ่ะมันมีคน รู้จักมากกว่านี้ อยากให้มีคนรู้ว่ามีคนเล่นมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยอินโดฟิลิปปินส์อ่ะยิ่งเราทำคลิปออกไปอ่ะ เขาเห็นเขาอยากมาเล่นเขาเห็นเขาอยากมาเล่นเว้ยมันส่งผลดีต่อวงการเกมแลนไม่ใช่ต่อเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่ง
อืม อือฮึ
เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจเข้าใจ
เออ เออเพราะว่าเวลาเราทำอ่ะ หนึ่งเขาไม่ได้บังคับสองเราอยากโปรโมทเกมแลนให้เขามาเล่นแค่นั้นเองจริงนะผมไม่ได้มีผลประโยชน์กับเซิร์ฟไหนเลยคือไม่อยากจ้างก็ถอนสัญญาก็แค่นั้นเองไม่ได้ซีเรียส
อือฮึ อืม
เออไม่ได้ซีเรียสคือแบบว่าผมอยากให้เกมแลนมันอยู่ต่อไป แค่นั้นเองเออแค่นั้นเอง
อือฮึ